ตัวเนี้ยเด็กหญิงปูเก็บเงินทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นข้อสอบสถานการณ์นะคะที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน พี่ปั้นเรียกข้อสอบแบบ situation นะคะ ก็คือว่า เขาจะค่อนข้างบอกรายละเอียดมาค่อนข้างครบ บอกรายละเอียดมาครบแล้วนะ สิ่งที่น้องๆทำเนี่ยก็คือว่าน้องๆจะต้องไปเก็บค่า เอ หนึ่ง N ตัว D dog อะไรแบบนี้นะคะ ก็คือเก็บมาให้หมด เพราะเขาบอกค่อนข้างละเอียดและค่อนข้างครบนะคะ แต่ว่าเขาก็จะเขียนแบบยืดยาวอย่างเงี้ย เป็นเหตุการณ์เป็นเรื่องราวเนี่ยนิดนึงนะคะ แต่ถามว่าถามพี่ปั้นว่าข้อสอบประเภทนี้ง่ายไหมง่ายนะ เพราะพี่ปั้นบอกไว้เลยว่า ข้อสอบไหนก็ตามที่มันยาวๆ แสดงว่าเขาบอกดีเทลมาเยอะมาก ขึ้นอยู่กับเราอะเราจะตีความออกมา เป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ได้หรือเปล่าแค่นั้น แต่ข้อสอบไหนก็ตามที่มันออกมาแค่กระจึงหนึ่ง หรือมันมีคำแค่บรรทัดเดียว คืออันนั้นน่ะยากมาก พี่พี่ปั้นบอกเลยนะคะอ่ะมาดูกันว่ามัน ง่ายหรือยากนะคะ เอ่อข้อหกค่ะ เด็กหญิงปูเก็บเงินทุกเดือนเป็นเวลา สี่สิบ เดือนนะคะ โดยเก็บเงินเดือนแรก ห้าร้อย เดือนที่สอง ห้าร้อยห้าสิบ เดือนที่สาม หกร้อย แล้วก็เอ่อ เดือนต่อไปเก็บเงินเพิ่ม ห้าสิบบาท เด็กหญิงปูเก็บเงินได้ทั้งหมดกี่บาท โอเคนะ นี่นะ คือเขาว่าไม่บอกมา ว่าอันเนี้ยเป็นเอ่อ ประเภทไหน เป็นเลขคณิตหรือเลขาคณิตนะคะ แต่สิ่งที่พี่ปั้นจะไฮไลท์ต่อไปนี้คืออันนี้ เอ่อเก็บเงินเพิ่มจากเดือนก่อนหน้านี้อีก ห้าสิบ บาท ที่จะเป็น D dog D dog เป็น ห้าสิบ นะ เอ่อตัวไหนเป็น เอ หนึ่ง นะตัวไหนเป็น เอ หนึ่ง ตัวนี้ ตัวนี้เป็น เอ หนึ่ง ค่ะ เอ หนึ่ง เป็น ห้าร้อย ตัวนี้เป็น N นะคะ สี่สิบ เดือนนะคะ เป็น N เป็น สี่สิบ ข้อมูลครบไหมอ่ะ ก็จะมี N มี เอ หนึ่ง มี D dog เขาถามว่าเก็บเงินได้ทั้งหมดกี่บาท ก็คือหาตัว S นั่นเอง เอส เอ็น นะคะ โอเค อ่ะ เราเริ่มนะคะ เอ่อ เอส เอ็น ค่ะ เอส เอ็น นะ จะเท่ากับ N ส่วนสอง คูณ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น นะคะ หรือใช้ เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสองค่ะ คูณ สอง เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d dog โอเค ข้อนี้เขาไม่ได้ให้หนูมาว่า เอ เอ็น เป็นเท่าไหร่ แบบเดือนสุดท้ายนะคะ ที่เอ่อ เก็บเงินเนี่ย มันมีค่าเท่าไหร่ที่เด็กหญิงปูเก็บ เพราะฉะนั้นสูตรที่น้องใช้ คือ
ไทย
เอ่อสูตรนี้นะจ๊ะ นี่เลยนะคะ
ไม่
สูตรนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะคะ พี่ปันเขียนมาว่า เอ หนึ่ง นะคะ เท่ากับ ห้าร้อย D เป็น ห้าสิบ N เป็น สี่สิบ แทนค่าจ้ะ
นี่ก็คือ แนวทางเหรอแนวทางการศึกษา
S สี่สิบ ก็คือ สี่สิบ ส่วนสองนะคะ แล้วก็ สอง คูณ ห้าร้อย นะคะ บวกด้วยเอ่อ สี่สิบ ลบหนึ่ง คูณ d dog d dog เป็น ห้าสิบ แบบนี้ วุ๊บ โอเค ก็จะเป็นอะไรหนอ ยี่สิบ นะคะ เป็น หนึ่งพัน นะคะ บวกด้วย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แบบนี้นะคะ อ่ะ เอ่อ น้องก็จะได้เป็น ยี่สิบ คูณ สองเก้าห้าศูนย์
โอ้มองตัวอักษรไม่ออกเลยอ่ะ ภาพมันแตก
ก็จะเป็น ห้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นคำตอบสุดท้ายนะคะ ตอบข้อ
เอ้ยใครเปิดกล้องวะ
สาม ตอบข้อสามนั่นเองนะจ๊ะ